สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆใน HUGPAENG GARDEN แล้วก็ที่อยู่ใน Shopee แล้วก็ทางหน้าเพจ Facebook ด้วยนะคะ วันนี้ก็ทำตามคำสัญญาเนาะกับเพื่อนๆหลายคนที่ inbox เข้ามาถามว่าอยากเห็นจังเลยรูปต้นพริกเกาหลีที่ปลูกเป็นยังไงนะคะ ตัวนี้เป็นพริกโคชูจังนะคะ ไม่ใช่พริกที่ทานกับหมูย่างเขาก่อนที่ลงขาย ตัวนี้ กำลังเพาะต้นนะคะ จะได้เพาะต้นจำหน่ายจะอยู่ในราคาต้น 50 บาทนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังเป็นไซส์น้อยๆอยู่นะคะ จะเปิดจำหน่ายอีกทีประมาณปลายเดือน มกราคม เดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวนี้เป็นพริกเกาหลีนะคะ ตัวนี้อายุประมาณเกือบ2เดือนแล้ว แล้วก็ออกติดผลผลิตเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้ก็จะย้ายเขาไปปลูกเอาไปวางทั้งกระถางเลยนะคะ เอาไปไว้แถวๆหน้าถนน เพราะว่าตรงนี้จะเอาต้นไม้ลง แล้วก็แดดไม่เพียงพอ เพราะว่าเขาต้องการแดดที่เต็มวัน การดูแลก็ง่ายๆไม่ยาก แต่ว่าตัวนี้จะต้องพึ่งปุ๋ยเคมีนิดหนึ่งนะคะ ก็คือสูตร 15 15 15 ในการดูแล ตอนนี้ก็ติดผลผลิตค่อนข้างเต็มต้นเลย เดี๋ยวเราไปดูผลผลิตใกล้ๆกัน ตัวนี้เป็นพริกที่ใช้สำหรับทำพริกป่น เอาไปทำพวกกิมจิหรือว่าอาหารรสชาติจะค่อนข้างเผ็ด เผ็ดเลยนะ จะไม่เหมือนกับตัวหมูย่างเกาหลี หมูย่างเกาหลีที่เราทานคือแบบเขาจะไม่เผ็ด คือแบบจะมันๆแล้วก็จะจืด แล้วก็มีรสชาติแบบอ่อนๆ ออกหวานๆหน่อยๆหนึ่ง นะ แต่โดยส่วนตัวก็ชอบหมดทุกอัน ตัวนี้ เดี๋ยวให้ดู ใกล้ๆ นี่ก็ออกแล้วล่ะ ออกค่อนข้างเยอะ ก็เดี๋ยวจะเปิดจำหน่ายผลสดด้วยเผื่อแบบลูกค้าคนไหนสนใจแบบอยากจะลองทาน ก็จำหน่ายในราคาไม่แพง ราคามิตรภาพกันเองนะคะ อันนี้เป็นผลเขา เดี๋ยวเขาจะยาวอีก แล้วก็จะโตกว่านี้ ถ้าเกิดว่าใครมีแปลงที่ดินดีๆ แนะนำให้ลงแปลงดีกว่า หรือแบบใครมีถุงปลูกสีขาวนะคะ ก็เลือกไซส์ขนาดแบบ ใหญ่สุดเลยก็ได้ ดินผสมก็ผสมให้เขาระบายน้ำดี แล้วก็ละเอียดมีธาตุอินทรีย์นิดหนึ่ง เขาไม่ชอบดินแข็ง ตัวนี้ลองปลูกหลายรอบมาก แล้วก็ ไม่เคยได้ผลผลิต เยอะ แต่รอบนี้คือถือว่าประสบผลสำเร็จ คือแบบติดดีมากๆ นี่ค่ะ ปลูกไว้หลายกระถางอยู่ แต่ว่าน่าเสียดายตัวนี้คือเก็บทำพันธุ์ไม่ได้นะเพื่อนๆ ตัวนี้เก็บทำพันธุ์ไม่ได้ น่าเสียดายมากๆเลย อันนี้เขายังเล็กอยู่นะ ยังไม่แดง ก็จะมีแบบหลายต้นอยู่ เดี๋ยววันนี้จะได้ย้ายเข้าไป เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆแต่ว่าปัญหาที่พบตอนนี้ก็มีหลายคนถามว่าเวลาปลูกมันมีแมลงมีศัตรูพืชไหมคือ ศัตรูพืชน่ะเจอแบบค่อนข้างน้อยเพิ่งมาเจอหนักๆก็คือเดือนนี้ก็คือเขาจะเป็น เพี้ย เป็นไอตัวแบบเนี้ย แถวนี้นะเขาเรียกเพี้ยนะเพื่อนๆแบบนี้เลย จะเป็นเจ้าตัวนี้เกาะแบบค่อนข้างเยอะวิธีการแก้ปัญหาก็คือมีหลายวิธี จะมีแบบถ้าเกิดมันเป็นเยอะมากๆหนักๆก็จะเอาถุงคลุม <laughs> ถุงคลุมเลยเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวมันก็จะหายไปแต่ว่ามันก็ไม่ได้ถือกับค่ามันแล้ว มันก็จะมาอีกพักหนึ่งหรือว่าเราจะเอาสูตรน้ำไล่แมลงก็ได้ นะคะ แล้วก็มีบางช่วงที่ว่าใช้น้ำยาล้างจาน น้ำยาล้างจานก็โอเคกับผงซักฟอกก็จะหายไปแบบพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวมันก็จะมาอีกก็คือมันจะต้องทำเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นที่เขาเอ็นล้มอันนี้ลองเอ็นดูค่ะกดเอ็นนี่ เพราะเขาบอกว่าเวลาต้นมันเอ็นแล้วมันจะดก อันนี้ก็จะลองดูลองทั้งเอ็นแล้วก็แบบตั้งตรงว่าวิธีไหนมันจะ work กว่ากัน นะคะฝั่งนี้ก็มีแต่ฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นเล็กกว่าเพราะว่าลงระดับไล่ห่างกัน เพราะว่าเมล็ดเข้ามาแต่ละรอบคือจะไม่เหมือนกันตัวนี้อาจจะไม่มีเมล็ดจำหน่ายนะคะจะเป็นต้นจำหน่ายแทนเพราะว่าเมล็ดราคาค่อนข้างที่แบบสูงแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ไปเพาะจริงๆก็สามารถติดต่อได้นะคะแต่จะแบ่งขายเป็นเมล็ดส่วนมากตัวนี้จะเอามาปลูกเพื่อส่งผลผลิตขายร้านส่งร้านอาหารอย่างเดียว ลูกค้าที่อยากได้ต้นก็จะแบ่งจำหน่ายต้นปลายเดือนมกราคมนี้นะคะในราคาต้น50 บาทก็จะสูงประมาณนี้20 เซน นะคะประมาณ20 เซน อันนี้ปลูกในกระถางค่ะ ก็ติดผลตลอด ทุกกระถางติดหมดนะคะ โอเคค่ะเรียบร้อย